สวัสดีครับ วันนี้มาเกาะกระแสกันหน่อยนะครับ ในตำนานนิทานพื้นบ้านของกัมพูชาที่กำลังได้รับกระแสนะครับ ที่มีหลายคนหลายท่านพูดถึง และมีรายการในประเทศไทยหลายรายการนำไปออก นั่นก็คือตำนานพระโคพระแก้วครับ ตำนานพระโคพระแก้ว พระแก้วพระโคของกัมพูชา อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้พี่ๆได้ถ้ารับชมจนจบคลิปเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเนาะฟังด้วยใจเป็นกลางนะครับ ฟังด้วยใจเป็นกลางว่าจะเป็นอย่างไร ว่ากันว่านี่คือแบบเรียนที่เขาบรรจุในกระทรวงศึกษาของเขาให้เด็กๆได้เรียน แล้วก็ได้เห็นถึงความเขาเรียกว่าโจรเสียมโจรเสียม หมายถึงว่าเราไปขโมยเข้ามานะครับ สรุปใจความนะครับก็คือเราไปเอาพระโคเข้ามา ในท้องพระโคนั้นมีสรรพวิชาต่างๆ มากมายมีความรู้มีทุกอย่างนวัตกรรมอะไรต่างๆนะครับ ไม่รู้มีวิธีสร้าง iPhone 16 หรือเปล่าบรรจุในนั้นนะเขาว่าเราไปเอามาทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรือง แต่บ้านเขาจนเอาจนเอาหรืออาจจะยากแค้นเอายากแค้นเอา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังได้เลยครับ ตำนานพระโคพระแก้ว พระแก้วพระโคนี้ ถือได้ว่าเป็นวาทกรรมปลุกปั่นชาตินิยมของสังคมกัมพูชาครับ ที่สร้างความปั่นป่วนถึงประเทศไทยนะครับเขากล่าวหาเราว่าเราเนี่ยไปขโมยเข้ามา เป็นนิทานพื้นบ้านเล่าถึงการเสียเมืองละแวกของกัมพูชประเทศ คือตอนนั้นน่ะกัมพูชประเทศเนี่ยก็คือกัมพูชานั่นแหละ มีละแวกเมืองละแวกเป็นศูนย์กลางอำนาจนะครับ เล่าถึงว่ามีชาวนาคู่หนึ่งผัวเมีย เมียนี่ท้องแก่เลยแหละนะครับเมียนี่ท้องแก่ ภรรยาท้องก็เหมือนสเต็ปเหมือนเรื่องต่างๆ ว่าท้องแล้วก็ไปให้หมอดูหรือพระหรือฤาษีต่างๆทำนายทายทักว่าลูกในครรภ์นั้นเป็นอย่างไร ปรากฏว่ามีฤาษีหรือพระก็ไม่รู้ละผมก็เกิดไม่ทันทำนายทายทักว่า บุตรในครรภ์นี้จะเป็นผู้มีบุญญาธิการมากนะครับเนี่ยคล้ายๆคล้ายอะไรครับ คล้ายเรื่องพระพุทธเจ้าไหม <laughs> บุตรในครรภ์นี้มีบุญญาธิการมาก แต่ก่อนที่จะคลอดออกมานั้น ขอให้นางคนนี้เนี่ย แม่เนี่ยอย่ากินของเปรี้ยว อย่ากินมะม่วง ห้ามกินมะม่วงเป็นอันขาด มะม่วงภาษาเขมรเรียกว่าสวายสวาย อย่าไปกินเด้อห้ามกินสวายนี่ห้ามกินนะครับ แต่ต่อมาก็ได้คนท้องเนาะคนตั้งครรภ์อยากเปรี้ยวปากพูดง่ายๆนะครับ อยากกินมะม่วง ให้สามีนี่ ไปเอามาให้หน่อยไปเอามาให้ฉันหน่อยฉันหิวเหลือเกินสวายสวายแปลว่ามะม่วง สามีก็ไม่ไปเอามา ปรากฏว่านางปีนขึ้นต้นมะม่วงเองครับ นางปีนขึ้นต้นมะม่วงเพื่อเก็บผลมะม่วงนั้นมากิน ทริยาเดิมสวาย ทริยาเดิมสวาย นะครับ นางตกต้นมะม่วงครับ ภาษาเขมรทริยาเดิมสวาย ตกต้นมะม่วงตาย ถึงแก่ชีวิต ท้องแตกครับ ปรากฏว่าท้องแตกออกมา กระโดดออกมา อันแรกคนแรกคือวัวครับ พระโคออกมาก่อน สามีเห็นวิ่งเข้าไปดูอีก ไปคว้าลูกในท้องมาอีก เป็นพระแก้วเป็นมนุษย์ มาแล้วครับพระโค พระโคนี่วิ่งร้องเลย แต่พ่อก็อุ้มเอาลูกก่อนนะครับ เอาพระแก้วมาก่อน สรุปแล้วจึงได้ชื่อว่าเป็นพระโค ส่วนแฝดผู้น้องนั้นคือพระแก้ว พอชาวบ้านรู้จึงพากันรวมตัวขับไล่ครับ ขับไล่ออกไป เพราะว่าเกรงว่า พ่อลูกคู่นี้เนี่ย คือคนออกลูกเป็นวัวเนี่ย กลัวว่าจะเป็น กาลากินีบ้านกาลากินีเมือง กลัวว่าจะไม่เป็นมงคล พ่อลูกคู่นี้เลยอพยพไปอยู่ในป่า นะครับ ซึ่งการอยู่ในป่านั้น พระโคก็ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เช่น การคายข้าวน้ำคายความอุดมสมบูรณ์ออกมาให้พ่อและน้องกิน ชาวบ้านนะครับ เห็นอย่างนั้น ก็เลยคิดจะจับพระโคเพื่อที่จะมาผ่าเอาท้องเอาทรัพย์สินเอาความอุดมสมบูรณ์ในท้องของพระโคนั้นออกไป เนื่องจากบางตำนานก็บอกว่าอยู่ไปไม่นานพ่อของพระโคกับพระแก้วเนี่ยก็ได้ถึงแก่ชีวิตไปสองพี่น้องนี้ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เลี้ยงกันโดยที่มีพระโคเป็นพี่นี่แหละ พระโคเป็นพี่เป็นคนคายทรัพย์สินเงินทองคายข้าวปลาอาหารให้พระแก้วกินทุกวัน ชาวบ้านรู้เลยจะจับพระโคไป เพื่อที่จะไปผ่าเอาท้องนะครับ ไปผ่าเอาท้องเอาทรัพย์สินออกมานี่ครับ แต่ด้วยความที่พระโคนั้นมีฤทธิ์มาก เลยบอกให้น้องที่เป็นพระแก้วนี่แหละนะครับ เกาะหางพี่ไว้เกาะหางพี่ไว้นะครับ ให้เกาะหางพี่ แล้วเหาะเหินเดินอากาศหนีไปเลยนะครับ เข้ากลีบเมฆไป หนีออกจากความวุ่นวาย ขอรวบรัดตัดตอนนะครับ นิทานนี้มันยาวเนาะรวบรัดตัดตอนจนพระแก้วเนี่ย ไปได้กับบุตรสาวของกษัตริย์เมืองละแวกครับ อันนี้ผมรวบรัดตัดตอนเนาะ พระแก้ว ไปแต่งงานนะครับ กับนางเผา แต่งงานกับนางเผาที่เป็นธิดาของพระบาทรามาเชิงไพร พระบาทรามาเชิงไพรนี้เป็นกษัตริย์ครองเมืองระแวกครับนี่ใกล้เข้ามาแล้ว อันนี้ผมเล่าแบบรวบรัดตัดตอนนะครับ ครองเมืองละแวกที่เป็นเมืองหลวงของกัมพูชประเทศหรือกัมพูชา ความศักดิ์สิทธิ์ของพระโค ก็เลื่องลือไกลไปอีก จนฝั่งกษัตริย์อยุธยาล่วงรู้ข่าว แต่ด้วยบางตำนานนะครับ ก็มันมีหลายกระแสเนาะบอกว่าในช่วงนี้ตรงกับพระนเรศวร ในช่วงนี้ตรงกับช่วงอยุธยาตอนต้นที่เราไปตีเขมรอะไรอย่างนี้มันหลายตำนานนะครับ แต่หลายหลายตำนานก็บอกว่าเป็นยุคของพระนเรศวรไปตีกรุงละแวกนะครับ ปรากฏว่าอยุธยาจัดทัพมาเพื่อที่จะ มาตีเอาเมืองละแวก พระโคนี่ขันอาสาครับ พระโคนี่ขันอาสาว่าจะออกไปปกป้องเมือง ทางอยุธยาก็ออกกลอุบายว่า ให้มาแข่งขันกันนะครับ ให้มาแข่งขันกัน ครั้งแรกเนี่ย ประลองด้วยการชนไก่ พระโคก็คายไก่ออกมา ปรากฏว่าชนไก่กัน ไก่อยุธยาแพ้ ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง เป็นการชนช้างกัน พระโคก็คายช้างออกมา บ้างก็ว่าพระโคนั้นแปลงกายเป็นช้าง สู้กับช้างของคนอยุธยา ฝั่งพระโคชนะ นะครับ ปรากฏว่าอยุธยา ก็จะด้วยว่าเก่งกว่าหรือฉลาดกว่าคนละแวกก็ไม่ทราบได้นะครับ ท้าประลองครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ชี้ขาดถ้าใครแพ้คือแพ้เลย ชนะคือชนะเลย ปรากฏว่าให้พระโคนี่มาแข่ง อยุธยานั้นได้เสกวัวธนูขึ้นมาครับนะครับในตำนานนะครับ อยุธยานั้นได้เสกวัวธนูขึ้นมาเป็นวัวพยนต์เพื่อสู้กับพระโค แต่ด้วยความที่พระโคเนี่ยรู้แล้วด้วยญาณวิเศษของพระโคอันนี้เราก็ไม่ทราบ แล้วได้ไปตกลงกับพระแก้วและนางเผาว่า ถ้าพระโคแพ้จะผงกหัวสองครั้ง แล้วให้รีบสองคนนี้ให้รีบมาเกาะหางพระโค พระโคจะพาเหาะหนีเหมือนเดิมนะครับ ปรากฏว่าสู้รบกัน พระโคแพ้โคพยนต์ของอยุธยาครับ พระโคของเขมรนะแพ้ ก็เลยผงกหัวสองครั้งนะครับ งึกๆนะครับสองครั้ง ให้พระแก้วกับนางเผารีบวิ่งเข้ามาเกาะหางพระโค พระโคพาพระแก้วกับนางเผาเหาะหนีไปเฉยเลยนะครับ ทิ้งเมืองละแวกให้แตก อยุธยาได้เมืองไป ปรากฏว่าอยุธยาไม่จบครับ ตามไปเอาพระโคมา นางเผาไม่เคยเหาะเหินเดินอากาศ ตามประวัติบอกว่าตกใจ ตกใจทำให้ปล่อยมือจากหางพระโค นางเผาเลยตกลงมาด้วย แต่พระแก้วเห็นเมียตัวเองตกลงมาคือนางเผาเนี่ย ก็ปล่อยมือตกลงมาตามอีกนะครับปรากฏว่านางเผานั้นตกถึงพื้นเสียชีวิต แต่พระแก้วไม่เสียนะครับ รวบรัดตัดตอนเลยอยุธยาจับพระโคได้ และได้อัญเชิญพระโคนั้นกลับไปยังอยุธยา ตอนท้ายของนิทานเรื่องนี้เขากล่าวว่าในท้องของพระโคนี้มีสรรพวิชาต่างๆมากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นรวมถึงความอุดมสมบูรณ์วิชาการแพทย์ทางการทหารหรืออะไรต่างๆอยู่ในท้องของพระโค เขาบอกว่าอยุธยานั้นขโมยไปเอาไปเอาพระโคออกจากอ้อมอกของเมืองละแวกไปทำให้เมืองละแวกนั้นแตก และ ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้บ้านเมืองเขาอาจจะไม่เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมประเทศไทย แต่บางกระแสก็บอกว่ามีการเขียนเสริมเติมแต่งเข้ามาใหม่ ในช่วงของประเทศกัมพูชาตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมีการเขียน เพิ่มเข้าไปและมีในแบบเรียนเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆบ้านเขาที่จะโตเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองเนี่ยเกลียดชังประเทศไทยในฐานะโจรเสียม โจรเสียมก็คือเขาคิดว่าเราไปขโมยไป นะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปว่ามันเป็นช่วงยุคสงครามเนาะในยุคนั้นสมัยนั้นใครรบชนะก็ต้องกวาดต้อนออกไป แต่ครับแต่มันมีการเคลมเกิดขึ้นเขาตีความว่าพระโคเนี่ยยังอยู่ พระโคคือประติมากรรมรูปโคสำริดที่ตั้งอยู่หน้าอุโบสถวัดพระแก้วครับ ผมหาภาพไม่เจอ นะครับ แต่มีภาพอยู่ใครไปวัดพระแก้วจะต้องเจอ วัวตัวนี้เป็นวัวสำริดนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยแหละคือพระโคที่ได้มาจากเมืองละแวกเขาต้องการพระโคนี้กลับไปและพระแก้วจากที่นิทานเป็นคนเขากลับเคลมว่าพระแก้วคือ พระมณีรัตนมหาปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตของไทย นะครับ อันนี้คือเขาเคลมใหม่ เขาปลูกฝังเขาเปลี่ยนแปลงนิทานใหม่ ทำให้เกิดความเกลียดชังจึงเขาใช้นิทานตัวนี้แหละนะครับปลูกฝังมาเด็กๆของเขานะครับ อันนี้หลายช่องพูดนะผมไม่ได้พูดใส่อารมณ์นะครับถึงกระทั่งเขานะครับ ปั้นรูปพระโคและพระแก้ว ไว้ในเมืองของเขา อันนี้คือพระโคของเขานะครับ หัวจะรีบๆหน่อยนะครับไม่มั่นใจว่าอาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ <laughs> ปั้นไม่สมดุลเท่าไหร่นะครับคือปั้นเป็นเชิงสัญลักษณ์เลยว่าตำนานพระโคพระแก้วนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของกัมพุชประเทศหรือเมืองละแวกหรือกัมพูชาในปัจจุบัน เขาต้องการทวงคืนซึ่งมันไม่เป็นความจริงหรอกครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับในมุมของผมเนาะ ในยุคเมืองละแวกเนี่ยผมว่าพระโคที่เขากล่าวถึงเนี่ยน่าจะเป็นโคนนทิมากกว่านะครับเป็นรูปเคารพโคนนทินะครับ ที่พบได้ในปราสาทหินมากมาย โคนนทินี่เป็นพาหนะของพระอิศวรของพระศิวะมากกว่านะครับถ้าผิดขออภัยนะครับ ผมมองว่าโคนนทิเนี่ยเป็นพาหนะของพระอิศวรของพระศิวะ ที่อยู่ในปราสาทหินมีมากมายทั้งในประเทศไทยในปัจจุบันและในเขมรไม่ว่าจะยุคอดีตหรือยุคปัจจุบันก็มีพระโคแบบนี้ แต่เป็นพระโคหินทรายและเป็นทรงหมอบเท่านั้นนะครับ ซึ่งพระโคที่อยู่วัดพระแก้วน่ะมันเป็นพระโคยืน <laughs> เป็นรูปวัวยืนครับ อันนี้ใครไปวัดพระแก้วก็ลองไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เหมือนที่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ท่านอาจารย์ตุ๊กบางปะอินไปเล่าในรายการโหนกระแส อาจารย์ก็กล่าวว่าโอ้ยถ้ามันมีจริงถ้าอยุธยาหรือพระนเรศวรเอาพระโคมาจริงเนี่ยป่านนี้พระโคไปอยู่เมืองอังวะอยู่พม่าแล้ว ว่ากรุงศรีอยุธยาแตกพม่าก็ต้องกวาดต้อนทั้งคนทั้งสิ่งของไป พระโคจะเหลือนะครับ <laughs> ถ้าอยากทวงพระโคให้ไปทวงที่พม่านะอาจารย์ตุ๊กว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้ก็คือตำนานคร่าวๆ ผมเล่าโดยคร่าวๆ เล่าโดยสรุปนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับอาจจะสอดแทรกภาษาเขมรเป็นศัพท์เล็กๆน้อยๆนะครับ ตกต้นมะม่วงนะครับทะเลียเดิมสวาย ตกต้นมะม่วงนะครับสวายสอเสือนะครับ สวายแปลว่ามะม่วงนะครับ เดิมสวายเทิมสวายแปลว่าต้นมะม่วงนะนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับพระโคพระแก้วของเมืองกัมพูชาที่ได้ยกกลับมาเล่าถึงปัจจุบันนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ